พ่อพรหมมาแม่พันธุ์และทุกท่านทุกคนของบ้านดอนแตงอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเรากราบพระด้วยกายกรรมเปล่าๆก่อนกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ต่อไปตั้งนะโมไหว้พระภควาคือพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวขึ้นมาก่อนกล่าวพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระภควาซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระภควาซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระภควาซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมัง
นะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ต่อไป บทที่หนึ่งบท โสตาปฏิยังคะสี่ ได้แก่ความเลื่อมใส อันเป็นอริยะสามประการ เลื่อมใสแบบไม่หวั่นไหว กล่าวพร้อมกัน อิทาภิกขเว อริยสาวโก ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวโกในธรรมวินัยนี้ พุทเท อเวจัปปสาเทนะสมนาคโตโหติ เธอนั้นย่อมเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้าว่า อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติกราบ ธัมเม อเวจัปปสาเทนะสมนาคโตโหติ เธอนั้นย่อมเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพระธรรมโมว่าสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติกราบ สังเค อเวจัปปสาเทนะสมนาคโตโหติ เธอนั้นย่อมเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพระสังโฆว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบ ต่อไปก็นั่งลงในท่าที่สะดวกสบายผ่อนคลาย เป็นองค์ที่สี่ของโสตาปฏิยังคะสี่ องค์ที่สี่ก็คือศีลห้า ชนิดอันเป็นอริยะ ต้องเป็นศีลห้าชนิดอันเป็นอริยะ คือละขาดเว้นขาดทั้งห้าประการนี้เรากล่าวพร้อมกัน อาริยาการเตหิสีเลหิสมนาคโตโหติ เธอนั้นย่อมเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความมีศีลชนิดเป็นที่พอใจของพระอริยเจ้า คือเป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหา เป็นศีลที่ผู้รู้สรรเสริญเป็นศีลที่ทิฏฐิไม่ลูบคลำ
เป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิ
ดังนี้คือ ปานาติปาตังปหายะ ปานาติปาตาปฏิวิรโตโหติ เธอนั้นละปานาติปาตังเว้นขาดจากปานาติปาตา คือฆ่าสัตว์ วางท่อนไม้และสัตตราเสียแล้วมีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณา หวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตตาทั้งปวงอยู่อทินนาทานังปหายะ อทินนาทานาปฏิวิรโตโหติ เธอนั้นละอทินนาทานัง เว้นขาดจากอทินนาทานา
คือลักทรัพย์ ถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้ไม่เป็นขโมย
มีตนเป็นคนสะอาด
เป็นอยู่ กาเมสุมิจฉาจารังปหายะ กาเมสุมิจฉาจาราปฏิวิรโตโหติ เธอนั้นละการประพฤติผิดในกาเม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาเม คือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษา อันธรรมโมรักษาเป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในศีลไหมโดยที่สุด แม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัยไม่เป็นผู้ประพฤติผิด จารีตในรูปแบบเหล่านั้น
มุสาวาทัง
ปหายะ มุสาวาทาปฏิวิรโตโหติ เธอนั้นละมุสาวาทัง เว้นขาดจากมุสาวาทา คือพูดเท็จ พูดแต่ความจริงรักษาสัจจะ มั่นคงในคำพูด
มีคำพูดควรเชื่อถือได้
ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลกสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานังปหายะ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาปฏิวิรตา เธอนั้นละสุราเมรยมัชฌะ คือการดื่มกินสุราสิ่งเสพมึนเมา อันเป็นที่ตั้งของความประมาท เว้นขาดจากสุราเมรยมัชฌะ คือการดื่มกินสุราสิ่งเสพมึนเมา อันเป็นที่ตั้งของความประมาทสาธุ นี่คือโสตาปฏิยังคะสี่แล้วครบสี่ข้อแล้วนะ ถ้าผู้ใดมีองค์ สี่ประการนี้ในตัวเองประพฤติอยู่ประพฤติได้ประพฤติเต็มที่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า อริยสาวก หรืออริยสาวโกทับศัพท์ คือเป็นพระเป็นอริยบุคคล เป็นอริยบุคคล อริยสาวโกนั้นหวังอยู่ก็พึงพยากรณ์ตนและตนได้ว่า เรา เป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว ถ้ามีอย่างนี้นะนรกสิ้นแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย จะเกิดอีกกี่รอบก็ไม่ตกนรก มีกำเนิดเดรัจฉานสิ้นแล้ว มีเปรตวิสัยสิ้นแล้วมีอบายทุกขติวินิบาตสิ้นแล้ว แล้วก็ในข้อที่เราเป็นโสดาบันนี่แหละอริยบุคคลที่เรียกว่าขั้นโสดาบันแล้ว ซึ่งมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้แน่นอนที่จะตรัสรู้ธรรมคือบรรลุพระนิพพานได้ ในการภายหน้า เกิดอีกอย่างมากไม่เกิน7ชาติ คือภายหน้าเนี่ยคือว่าอย่างช้าไม่เกิน7ชาติ ไม่มีชาติที่8แก่ผู้เป็นโสดาบันนั่นแหละที่เรารู้จักกันดี ในอีกพระสูตรหนึ่ง บอกว่าไม่มีชาติที่8ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ถ้าอริยสาวโกเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยธรรม4ประการนี้ ย่อมล่วงภัย คือทุกขติ และวินิบาตทั้งหมดได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงอนุเคราะห์ใคร และใครที่สำคัญโอวาท คำของเธอ คือฟังเชื่อฟังถ้อยคำของเธอ เขาจะเป็นมิตรก็ตามอมาตย์ก็ตามญาติหรือสายโลหิตก็ตาม สายโลหิตขันเฮาแปลก็คือว่า คือลูกหลานนั่นแหละ เขาสำคัญโอวาทของเธอ ชนเหล่านั้น อันเธอพึงชักชวนให้ สมาทาน ให้ตั้งมั่น ให้เข้าดำรงอยู่ ในองค์แห่งธรรมเป็นเครื่องบรรลุโสดาบัน4ประการเหล่านี้ มือนี้พอพบมากก็เลยผ้ามา โปรดอยู่ ดอนแตง โดยความที่หักลูกหักหลาน ญาติก็ตามสายโลหิตก็ตาม เพราะว่าคำเหล่านี้เป็นคำของพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ คือสัมมาสัมพุทโธ พระพุทธเจ้าชนิดสัมมาสัมพุทโธ พุทโธนี่มีอยู่สองชนิดเป็นบอกที่เราเรียนใน พระไตรปิฎก พุทโธชนิดที่หนึ่งปัจเจกพุทโธ ชนิดที่สองสัมมาสัมพุทโธ ปัจเจกพุทโธ มีความสำคัญอย่างไร ไม่สั่งสอนตรัสรู้ได้เองแล้วก็ไม่สั่งสอน ไม่บัญญัติธรรมไม่บัญญัติวินัยสอนใครเลย แล้วสัมมาสัมพุทโธล่ะอาจารย์ สัมมาสัมพุทโธนี่แหละ คือผู้ที่มาตรัสรู้แล้วเพื่อสั่งสอนเวไนยสัตว์ ให้ได้รู้แจ้งธรรมะตามพระองค์เลยจึงมีพระธรรมพระวินัย ธรรมก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา ศาสดาแปลว่าอย่างไรอาจารย์ก็ผู้ ก่อตั้งศาสนาพุทธคนแรก และในบัญญัติศาสดาอีกอรรถะหนึ่งความหมายหนึ่งก็คือผู้อบรมผู้บอกผู้สั่งสอน ผู้อบรมผู้บอกผู้สั่งสอนให้เรา เจริญไปในพรหมจรรย์ นะ นี่อย่างวันนี้โยมก็ทราบแล้วโอ้วิธี พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยง่ายนิดเดียวเลยไม่ยากเหมือนเรียนปริญญาตรีเลย ตอนอาจารย์โด่งเรียนม.4 โอ้ยไม่รู้เลขคณิตอะไรเยอะแยะมากมายมุนอุยปุย ในสมอง แต่นี่โอ้ยง่ายนิดเดียวแค่เราตั้งรู้แล้วก็จำไว้วันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่สามารถทำศีลให้บริสุทธิ์ทุกข้อได้ แต่เวลาใกล้ตายเจ้าจะต้องสมาทานให้ได้เด็ดขาดเพราะไม่มีเวลาแล้ว ไม่มีเวลาบนโลกนี้แล้วใกล้ตายทำไมอาจารย์โด่งเอาคำนี้มาพูดเองหรือเปล่ามีตัวอย่างในครั้งพระพุทธเจ้า ใครล่ะตัวอย่างนั้น เจ้าโสลกานี้ เขาเป็นคนขี้เหล้ากินเหล้าทั้งวันเลยเมาหัวสะหัวเส แต่เขามีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเห็นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์มาเดินบิณฑบาตมาเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าตื่นเต้นจนกระทั่งมีศรัทธาแรงขนาดหายเมาเกลี้ยงเลย ปลิดทิ้งเลย เมาอยู่นี่หายเกลี้ยงเลย ด้วยแรงศรัทธาอันมหาศาลนั้น นี่ข้อดีของเขา แล้วเกี่ยวอะไรล่ะอาจารย์ เกี่ยวสิ เพราะเมื่อนายคนนี้เจ้าโสลกานี้ ตายลง พระพุทธเจ้าก็พยากรณ์พยากรณ์คือมอง เหตุแล้วก็เฉลยผล ที่ถูกต้องแท้จริงไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่นิดเดียวเลยเรียกว่าพยากรณ์ พยากรณ์ว่าเขา เป็นโสดาบัน ได้กายชั้น น่าจะดาวดึงส์ ชั้นพระอินทร์อยู่ นะ ชาวบ้านชาวเมืองนี่บ่พอใจพ่อเม็ดเลย ขั้นบักหมอนี่บรรลุธรรมอย่างสี่หมู่เฮามันสิเหลือบอกเพิ่นว่า <laughs> คนขี้เมา จังใดจังได้บรรลุธรรม พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้เพราะว่าเพิ่นตรัสรู้เพิ่นฮู้จักใจคน กำหนดรู้ว่าใจคนนี้บรรลุธรรมขั้นไหนขั้นไหนรู้ ตายแล้วไปตก คติไหนรู้ เจ้าโสรกานิคือกันเพิ่นเบิง พระพุทธเจ้าก็เลยมีเพื่อนของเจ้าโสรกานิชื่อว่า เจ้ามหานามะ มูถูกเขาว่าหลายก็เลยอยากคลายความสงสัยในกระแสสังคม ก็เลยเข้าไปถามพุทธเจ้าพระเจ้าข้า เจ้าโสรกานิเป็นคนขี้เหล้า ชอบกินเหล้าชอบทานชอบดื่มน้ำจันทร์ว่างั้น ฉะไหนจึงได้เป็นโสดาบัน นะ ดูก่อนมหานามะ โสรกานิ เขาสมาทานศีลบริสุทธิ์ ในเวลาใกล้ตาย เวลาไก่ตายมือบายสิไปจับขวดเหล้าก็บ่มีแห้ง ไผเอามากอกปากก็บ่มีไผหูใจ ก็เลยตั้งใจสมาทานว่าขออดเด็ดขาดบักเหล้านี่ว่าซั่น แล้วก็ตายลง ด้วยที่เขามีความเลื่อมใสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ก่อนอย่างแรงกล้าบวกศีลห้าอันบริสุทธิ์ก่อนตายนี่แหละ เขาจึงไปเป็น โสดาบันเขาบรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลขั้นที่หนึ่งคือโสดาบันปิดประตูนรกจึงได้ไปเกิดเป็นเทวดา นั่นแหละ ทีนี้ไม่มีใครรู้กับพระพุทธเจ้าเพราะพระเจ้ามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือว่าพูดผิดไม่ได้ คุณจะรู้กับฉันก็ตามแต่ถ้าฉันได้พูดแล้วมันจะต้องไม่ผิดเพราะฉันเป็นผู้มาบัญญัติคำสอนเวไนยสัตว์เทวดาก็รู้ เทวดาก็รู้ มนุษย์อาจไม่รู้แต่เทวดารู้มากกว่ามนุษย์ถ้าฉันพูดผิดเดี๋ยวนี้เทวดาเขาก็ไม่นับถือไม่ไหว้ฉัน ไม่ไหว้เรา เนี่ย ฉันจึงมีหน้าที่พูดไม่ผิด ที่มีพระสูตรว่าราชสีห์ตะครุบเหยื่อถ้าใคร เราเนี่ยเหมือนราชสีห์ตะครุบเหยื่อ ตะปบบาทเดียวเนี่ยให้มันได้ผู้บรรลุธรรมเลย ให้คนได้ดีนำเลย ได้ธรรมะที่แน่นอนเลย ด้วยเหตุว่าเราจะรักษามัคคาคือทางทำมาหากินของเรา บ่ให้เสียเหลี่ยมเสียเซิง บ่ให้เสียเกียรติ เก่งส่ำใดจะวะ นี่คือครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทธเจ้าเป็นสัทธาเทวมนุษย์สานัง เดือนนี้เป็นเดือนวันครู เฮาก็เป็นครู คุณแม่คุณพ่อ ก็เป็นครูเป็นตระกูลครูเนาะราชการ แท้ที่จริงก็คือครูของเฮาก็คือพระพุทธเจ้าผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งส่วนพวกเราก็คือผู้ที่จะได้ตามท่าน นั่นเอง นั่นนะ นี่คือพระพุทธเจ้า สัทธาเทวมนุษย์สานัง เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายหรือที่ชอบพูดว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะ และอีกคำหนึ่ง ภัคควาที่เขาสวดไปเมื่อกี้ ภัคควาแปลว่าผู้จำเริญจำแนกธัมโม ธัมโมก็ดีวินโยก็ดีเนี่ย คือยังใส่ธัมโมหลายอาจารย์ ใช้คำพุทธเจ้าเราธัมโมจะวินโยจะ คำเดิมของเพิ่นบัญญัติตราไว้ใน คำบาลีจังสัน คู่มือเขาเอิ้นบาลีซื่อๆพอแต่โบราณคำพระพุทธเจ้าเขาเอิ้นภาษาเดิม พุทธเจ้าสมัยนั้นเขาเอิ้นภาษาเดิม มีคำยืนยันบ่อาจารย์มี อีหยัง อนุชานามิภิกขเวสกายะนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติดูก่อนภิกขุทั้งหลายเราอนุญาตให้พวกเธอทั้งหลายเล่าเรียน พุทธวจนะตามภาษาเดิม ฉบับหลวงแปลว่าภาษาเดิม บ่ต้องขยายความมาของตนของตนดอก เดี๋ยวของตนของตนข่อยสิเอามาเขียนใหม่ได้บ่ล่ะของตน นั่นนะมันสิไปขัดกับมองว่าแต่งใหม่บ่ได้ ภาษาเดิมหมายถึงอหยัง ต้นตำรับที่เพิ่นเป็นสัมมาสัมพุทโธที่ว่าเมื่อกี้บ่แม่นปัจเจกพุทโธมาเพื่อบัญญัติเพื่อบอกเพื่อสอนซึ่งคำเหล่านี้ กะซั่นเฮาสิไปเฮียนอยู่หม่องใดคันบ่มีคำต้นตำรับของเพิ่นเฮาสิไปแปลออกมาจากคำใด หรือเฮาฮู้ใจพระพุทธเจ้าเทศอยู่บ่ <laughs> มันก็บ่แม่นมันต้องมี ภาษาเดิมต้นตำรับ นั่นแหละ